Go go go.
เฮ้ยหลังมึงอีกตัวนึง
Reyna low Reyna low Reyna low Reyna low
ของใครอ่ะ
เอาเอาของคิวจอย
สัตว์
กลางเต็มเลยกลางเต็มเลย
กลางเต็มเลยอู บิมอยู่ขวามึง เก็บออฟด้วย
ออฟอยู่ไหน
ไปอู
อีกตัวเดียว เออ เข้าได้แล้วนะ แต่ตรงโดนระเบิดเลสอะ มันเกินไปว่ะ
อติให้โลกรู้
<laughs> สงสารว่ะ ไอ้เหี้ยนะ
เฮ้ยสวย เฮ้ยมันน่าจะไป
โอ้
โอลิ
โอ้ ย
โอ้ออฟ กูก็ว่าแล้วต้องมีคนออฟ
อืมตัวละสามสิบที่เหลือ
วางเป้าคมๆ
ออกมานี่
เอาบีปะ
เกือบพลาด อูคาวางเป้ารอแล้วนะเนี่ย
ไอจี้ไปบีดิ อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่นะทับบี้อ่ะ ชึกชักชึกชึกชุกชัก อะไรวะ เฮ้ยจีจี้ของจริง
มาโดน มาโดน
เจ็บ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  นี่โดนบิมไปมีตัว
Middling sound.
เฮ้ยสไปดอก
Can you hear ไอ้เหี้ยอันติไม่ดี
พี่เบนเข้าเรื่อง
เฮ้ยอู สวยเจ็บเจ็บเองเจ็บเอง อุ้ยเชี่ย สวย
เฮ้ยสวย
เฮ้ยอีกตัว
สวย
ระเบิดระเบิดระเบิด อะไรสามตัวสามตัวสามตัว
ต้นไม้ระวังต้นไม้
กลับก่อนได้ปะ